สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมขึ้นมาเที่ยวดอยแม่สลองนะครับ มาแวะดื่มชาตรงนี้ครับมาเจอต้น ต้นเมเปิ้ลไต้หวันนะครับซึ่งต้นเมเปิ้ลนี้นะครับทางเจ้าของร้านนะครับเขาได้นำมาปลูกประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งต้นเมเปิ้ลเนี่ยต้นที่ผมเห็นนะครับ ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ ห้าถึงหกสิบ เซนเลยนะครับต้นใหญ่มากนะครับความสูงนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรเลยนะครับเพราะว่าเขาปลูกมานานแล้วแต่ที่นี่นะครับ เจ้าของเขาบอกว่าพอถึงฤดูหนาวแล้วต้นเมเปิลที่นี่ไม่ได้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอากาศก็เย็นเหมือนกันระดับน้ำทะเลความสูงจากระดับน้ำทะเลอาจจะมีส่วนหรือเปล่านะครับซึ่งต้นเมเปิลเนี่ยจะเป็นต้นไม้สำหรับ ในการนำมาตกแต่งสวนสไตล์สวนญี่ปุ่นนะครับแต่ถ้าหากเราปลูกพื้นที่ราบข้างล่างนะครับที่มันไม่ใช่ บนดอยนะครับมันจะผลัดใบและเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าที่บนดอยนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับและก็เขาก็ไม่ได้ผลัดใบทั้งต้นด้วยเขาทยอยหล่นนะครับจากการ ที่เจ้าของเขาเล่าให้ฟังนะครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราจะนำต้นเมเปิลมาจัดสวนนะครับบางครั้งพื้นที่ที่ต่างกันนะครับการเจริญเติบโตและการผลัดใบอาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ